สวัสดีครับผมนะครับมากันอีกแล้วนะครับ พบกับ จ่าปูครับผมจ่าปู สวัสดีเราเข้ามาอยู่ที่ channel จ่าพาซนนะครับ วันนี้จ่าพาซน จะพาซนอะไรนะครับ คงหนีไม่พ้นนะครับ กระแสที่มาแรงในตอนนี้นะครับ ก็คือ แคนตัสนะครับ ก็คือพวกกระบองเพชรของเรานี่เองนะครับ ต้นกระบองเพชรนี่มีมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เด็กๆที่จำความได้นะครับ แต่ไม่มีใครนิยมนะปลูกในบ้านนะครับ แต่ กระแสที่เขาพัฒนามาครับ เดี๋ยวนี้ต้นกระบองเพชรก็จะมีความเล็กลง มีความแปลกใหม่นะครับ น่ารัก คือเมืองนอกก็เล่นมาตั้งนานนะครับ บางบ้านนี่เป็นสวนกระบองเพชรเลยนะครับ จริงๆผมก็อยากจะได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็น จังหวะ ที่เรามีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะ มาสอนนะครับ วิธีปลูกแคนตัสนะครับนะ แต่ขอย้ำนะครับแบบของผมคือแบบบ้านๆนะครับแบบไม่ได้ หวังพลั่งพลูเอา ให้มันมีหลายทฤษฎีมากนะครับ แต่ผมเอาแบบบ้านๆง่ายๆที่เราพอจะหาได้นะครับ ที่ วันนี้นะครับก็ จะให้ดูนะครับ นี่คือยิมโนครับที่ปลูกแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ เป็นยิมโนด่างนะครับ ยิมโนด่าง วันนี้ก็คือเราจะมาแยกนะครับ มาแยกคือเติมดินจากกระถางเก่านะครับเนี่ยกระถางเก่าคือดินมันน้อยนะครับ ดินมันน้อยมาก นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็วิธีแรกนะครับ แล้วก็เคาะหินเก่าออกก่อนนะครับ หินเก่าออกก่อน นะ แล้วเราก็เคาะนะครับ เคาะข้างล่างจิ้มปึ๊บออกมานะครับ แล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะดินเก่าออกนะครับ ถ้ามีไม้ลูกชิ้นนะครับ เราก็เขี่ยเขี่ยนะครับ เขี่ยเขี่ยออกตรงรากนะครับ เขี่ยรากออกเลย นะครับเขี่ยรากเขี่ย ดินนะครับนะ บางคนก็จะเขี่ยแบบหมดเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีรากฝอยอยู่ผมไม่อยากตัดไม่อยากทำลายคือเอาแบบง่ายๆนะครับ เขี่ยแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ซึ่งแคนตัสเนี่ยคือจริงๆเขาอยู่ทะเลทรายนะ คือเหมือนตามมีตามเกิดอะแต่เรา อยากทำให้มันดีใช่ไหมครับ บางคนเขาก็จะ มีพีทมอสหินภูเขาไฟอะไรนะครับแต่ สำหรับ สไตล์จ่าพาซนนะครับ ง่ายๆก็ทิ้งดินเก่านะครับ ผสมกับดินร่วนนะครับ ผสมกันนะครับ เลือกที่มัน ละเอียดนะครับละเอียดมากๆนะครับ ตัวก้น ของเขานะครับเราก็โรยด้วยรองด้วย กาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวนะเพื่ออุ้มน้ำนะครับ แคนตัส ก็ไม่ชอบน้ำนะครับ ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ ดินเราก็ผสม นะครับ ขึ้นมาผสมให้ดูนะครับ นะครับดินร่วนก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับดินร่วนบ้านๆนะครับแล้วก็ ผสมกับดินปลูกนะครับ ผสมกันไม่ต้องเยอะมากครับนะครับผสมกันฝัดเอาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ใส่ลงไปนะครับ ปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยละลายช้านะครับตามด้วย สารกันแมลงนะครับกันพวกมดพวกอะไรนะครับสตาร์เกิลจีนะครับ ลักษณะจะเป็นสี สวยมากเลยนะครับนะโรยเข้าไป นะครับ ทำไมต้องใช้ช้อนเพราะว่าสตาร์เกิลจีเนี่ยออกค่อนข้างจะมีความเป็นเคมีนะครับเป็นเคมีเลยอ่ะ แล้วก็คนนะครับคน คน ปึ๊บ คนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตักใส่นะครับ ลองดูนะครับ จากนั้นหยิบ ต้นนะครับสลัดหน่อยครับ ปลูกนะครับนะ ปลูก อันนี้เราดู ดินยังไม่สูงพอเติมอีกหน่อย นะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับเพราะว่า เราเป็นสไตล์ ของจ่าพาซนนะครับนะ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ตั้งตรงนะครับ มันเป็นธรรมดาของพืชพวกนี้ครับปกตินะครับถ้าการที่เขาซื้อขายกันนะครับเขาจะ ส่งกันมาแบบถอดรากคือไม่มีรากเลยนะครับ ยิมโน หรือว่าเป็นพวกกระบองเพชรเวลาเขาส่งไปรษณีย์นะครับเขาจะเรียกว่าการส่งแบบถอดรากนะครับ ก็ไม่มีรากนะครับถามเอ้าไม่มีรากอยู่ได้ไงอ่ะ มันไม่ล้มไม่อะไรไปไหน ก็คือเขามาถึงปุ๊บใช่ไหม เขาจะไม่ปลูกเลยนะครับส่วนมากครับเพราะว่าเขากลัวมันช้ำกลัว พอมันไม่แห้งรากไม่แห้งก็เกิดเชื้อรานะครับ เราก็เลยต้องมีนี่ หินภูเขาไฟนะครับ อบด้วยความร้อนสูงนะครับไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ เราก็จะโรยไปนะครับ โรยไป นี่โรยบนนี้เลยเพราะเขาจะได้ร่วงบนถุงนะครับ แล้วเราก็ล็อกไม้หน่อย นะไม่ต้องไปกดนะครับง่ายๆนะครับนะ อย่าลืมนะครับมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ถอดก็ง่ายนะครับแล้วก็ ขั้นแรกเลยลองก้น ของ กระถางเนี่ยด้วยขุยมะพร้าวหรือมะพร้าว มะพร้าวสับนะครับเปลือกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ดินที่ผสมค่อนข้างร่วนซุยนะครับ นะต้องการมีอากาศเยอะนะครับบางคนก็จะใส่หินภูเขาไฟนะครับใส่พีทมอสใส่หินอะไรเยอะแยะมากนะครับแพงนะครับแพงจริง อันนั้นไม้ประกวดนะครับ ขายกันต้นหลักเป็นแสนเป็นหมื่นนะครับแต่นี่ ยิมโนผม สั่งซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเงี้ยนะครับ5 บาทหรือ10 บาทนะ สั่งไม้เมล็ดมาด้วยนี่พูดได้เต็มปากเลยไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้หน่อ แล้วเราก็ ใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับแล้วโรยด้วยหินภูเขาไฟนี่ครับเรียบร้อย เสร็จแล้วครับนะเติมดินให้หล่อแน่นอนนะครับยิมโนด่าง นี่นะ หล่อแน่นอน ต่อมา เราจะมาวันนี้เราจะมาปลูก สอนปลูก สลัดไดนะครับหรือกงนะครับ แต่เป็นสีขาวนะเขาเรียกกระดูกมังกรนะครับจำไม่ได้ว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือไปเด็ดมาหลายวันแล้วนะครับพักไปหลายวันแล้วพักน้องเขาไปหลายวันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยปลูกได้นะครับง่ายเหมือนจิ้มลงดินถ้าพูดง่ายๆคือจิ้มลงดินเนี่ย แต่เราทำให้ มันดูดีหน่อย เหมือนเดิมครับนะ ลองก้นหลุมนะครับด้วย กาบมะพร้าวนะครับ นะ แล้วเราก็ตักดินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะครับดินคาดว่าอย่างนี้นะครับ ยังไงก็โตนะครับไม่ต้องเร่งมากนะครับการแมลงอย่างเดียวพอใส่สตาร์เกิลจีนะครับ ไป หนึ่งซ่อนหนึ่งซ่อนนะครับ ปุ๋ยออสโมโคสก็ไม่ต้อง นะครับเพราะหมด ไม่แพงนะครับปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ พอผสมดินแล้วนะครับหาดินร่วนหาพวกหินพวกอะไรนะผสมใส่ไปหน่อยนะครับไม่มีอากาศ ยังไงรากก็ต้องวิ่งอยู่แล้วครับ นะครับ ปึ๊บนะ กงนะครับ เสียบ นี่ ทรงไม้กางเขนนะผมชอบนะ เสียบไปหน่อยเพราะต้น มันยาวนะครับยังไงก็แตกนะครับ แตกแน่นอนนะครับ ว่า เรา อยู่ว่างๆนะครับก็เนี่ยครับ ไป แอบเด็ด แต่คนข้างบ้านอะไรเงี้ย ที่ใครปลูกนะผมว่ามีเยอะแยะนะเอามาลองก่อนก็ได้ไปขอเขาก็ได้ไม่ต้องไปขโมยเขาหรอก ขอเขาดีๆพูดเขาดีๆนะครับ แต่บางคนเขาห่วงนะห่วงไม้เขาเรียกว่าห่วงไม้ นะครับ เราก็ดูดึงปึ๊บมันไม่แน่นใช่ไหมครับมันค่อนข้างจะไม่แน่นใช่ไม่ต้องไปกดอะไรมันมากครับ เนี่ยเสร็จแล้วโรย หินลงครับตกแต่งเพื่อความดูแพงนะ สวยงามและดูแพงนะครับ คิสนะครับ เนี่ยนะครับ กระดูกมังกร นะ เหมือนกันทุกอันเลยแคนตัสอ่ะถ้าเด็ดได้พวกยูโฟเบีย พวกใบเสมานะครับนะ เนี่ยเสร็จแล้ว เป็นไงโคตรมีมิตินะครับเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ค่อยรดน้ำนะป้องกันการกระแทกนะครับแต่อย่างกงเนี่ยรดได้เลยนะครับ อย่างยิมโนนะครับ ก็แคนตัสประมาณ 3-4 วันนะรดทีนะครับจริงๆไม่อยากให้นับอะดูว่าดินค่อนข้างแห้ง นะครับ ก็รดนะไม่ยากใช่ไหมครับนะ ไม่ยากนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง นะจ่าพาซนนะครับผมก็จ่าปูก็ วันนี้ก็คิดว่า ผู้ที่ได้รับชมนะคงเอา ไปลองทดลองใช้นะครับไม่เป็นประโยชน์ หรือเป็นประโยชน์นะครับคิดว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมว่านะครับอันนี้ของผมคือที่ หลายอย่างนะที่ YouTube ที่เขาลงมาก็มีดีกว่านี้เยอะนะครับแต่ถามผมก็คือง่ายที่สุด นะครับ สำหรับบางคนก็ถ้าไม้แพงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะ ใช้ของดีอ่ะพูดถึงนะแต่อย่างผมว่า5 บาท 10 บาทอ่ะ สั่งมา จากอินเทอร์เน็ตนะครับ สั่งมาจาก Facebook นะครับมัน กับผมก็มีค่านะครับแต่ก็การดูแล มันต้องดีกว่านี้นะครับแต่พูดถึงอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วเอาใช้ได้นะครับ สำหรับ ต้นไม้2ต้นนี้ครับนะขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ถ้าได้ทำช่องขึ้นมาจริงนะครับนะ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ